น้องสาวร้องพี่สาวทำงานคาราโอเกะที่เลยออกไปกับแขกหายตัวไร้ร่องรอยมาแล้ว 5 วัน เมื่อเวลา 9 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนางสาวจินภักดิ์พุ่มนิรภัย ตาล อายุ 35 ปีอยู่ที่ จังหวัด เชียงรายว่านางสาวพันธิวาพุ่มนิรภัย ตุ๊กตา อายุ 38 ปีทำงานที่ร้านคาราโอเกะชื่อเฟิร์นกม0อ เมืองเลย จังหวัด เลยหายออกจากร้านตั้งแต่คืนวันที่ 15 มค66 ผ่านมาแล้ว 5 วันไม่รู้พี่สาวหายไปไหนกลัวจะถูกทำร้ายหรือเสียชีวิต นางสาวจินภักดิ์พุ่มนิรภัยเล่าว่าพี่สาวมีครอบครัวครั้งแรกกับสามีอยู่กินกันมา 18 ปีมีลูกชายอายุประมาณ 14 ปีแล้วเลิกรากันไปจากนั้นมีสามีเป็นคนที่สองเป็นเจ้าของสวนผลไม้อยู่ที่ จังหวัด ระยองอยู่กันปีกว่าเลิกรากันไม่มีลูกจนมาอยู่กับสามีคนที่3ปีกว่าไม่มีลูกจนเมื่อวันที่ 6 มค66 บอกทางบ้านและสามีจะไปทำงานที่ร้านคาราโอเกะที่ จังหวัด เลยแต่สามีไม่อยากให้ไปสุดท้ายก็ไปจนได้ขอเงินสามี500 บาทเป็นค่ารถจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย จนมาเมื่อวานนี้ทางบ้านเห็น Facebook ประกาศตามหาพี่สาวที่หายไป จึงได้ติดต่อไปทางร้านบอกว่าพี่สาวไปกับลูกค้าในร้านแล้วไม่กลับมาที่ร้าน 4 วันแล้วทางร้านตามหาก็ไม่เจอเพราะพี่สาวไม่ได้เอาเครื่องใช้หรือมือถือติดตัวไป จึงมาร้องสื่อให้ช่วยติดตามหาพี่สาวปกติพี่สาวถ้าไม่ดื่มเหล้าจะเป็นคนเงียบไม่พูดดื่มเหล้าเมื่อไหร่จะเสียงดังไม่กลัวใคร ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านพบผู้จัดการ สงวนนาม เล่าว่าเมื่อคืนวันที่ 15 มค66 มีลูกค้าเป็นชายอายุประมาณกว่า 60 ปีมาเที่ยวที่ร้านจากนั้นพานางสาวตุ๊กตาและพนักงานในร้านอีก2 คนไปเที่ยวจนเช้าไม่เห็นจึงขึ้นไปดูชั้นบนร้านไม่พบตัวจนเมื่อวานเข้าแจ้งความตำรวจให้ช่วยติดตามตัว นางสาวธนิตา 1 และนางสาววธิกานุช 2 จันทรศรีอายุ 40 ปีคู่แฝดเล่าว่าเมื่อคืนวันที่ 15 มค66 ลูกค้ามาที่ร้านจากนั้นชวนไปเที่ยวมีนางสาวตุ๊กตาไปด้วยทั้งหมด 4 คนรวมลูกค้าไปเที่ยวที่ผับโรบอทซึ่งทุกคนอยู่ในอาการที่เมาแล้วแต่นางสาวตุ๊กตาเสียงดังเกือบมีปัญหากับโต๊ะข้างๆจึงออกจากร้านไปเที่ยวที่บาเบซึ่งอยู่ตรงข้ามกันจนเกือบมีเรื่องกันตนเองและพี่สาวฝาแฝดจึงขอตัวกลับก่อนจากนั้นก็ไม่เห็นนางสาวตุ๊กตาอีกเลยจนมาทราบภายหลังว่าหายไปรวมวันนี้ 5 วันแล้วจนมาวันที่ 17 ม ค66 ลูกค้าคนเดิมก็มาเที่ยวที่ร้านไม่มีพิรุธอะไรและก็ไม่ได้สอบถาม ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังพ.ต.อ.ยศวัฒน์แก้วสืบทันกิจ ผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรเมืองเลยเปิดเผยว่าตอนนี้ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวแล้วยังไม่สามารถเปิดเผยได้ ข่าวโดยบุตรศิริปัญญาพรผู้สื่อข่าวสยามนิวจังหวัดเลย